สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ผมสิพากินข้าวครับแกงหน่อไม้ครับ ใส่ผักใส่หมูสามชั้นพี่น้องครับ มีหมักบวบครับหมักแฟงครับอุ้ยหลายๆอย่างครับหมักอื้อก็มีพี่น้องมึงครับอุ้ยหม้อนึงเลยพี่น้องครับ หม้อเงี้ยนึงเลยครับจนสั่นลงเลยพี่น้อง แซ่บหลายครับมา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 เด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องครับ นี่ครับหาบวงกันพี่น้อง อุ้ยซิมครับฮ้อนอายออกหุยๆดีดี แซ่บๆหลายพี่น้องครับนี่แก้วครับ ครับว่าจำกินน้ำครับยังแซ่บครับจำกินกับหมูสามชั้นพี่น้องนี่ครับโอ้เอาเลยพี่น้องมาเอาเลยพี่น้องโอ้ยโอ้ยฮะ อือหือ แซ่บหลายพี่น้องน้ำใหม่ครับ น้ำใหม่ถุงเลยพี่น้องน้ำใหม่ลวก แซ่บๆครับเข้ามาฝาบางๆพี่น้องครับ อือหือ ใส่หยองอือพี่น้องเอ้ย ข้าวมับเด้อ โอ้ยพี่น้องครับพ่อปลาแดก หอมหุยๆครับหยอดอือครับ ครับจะอุ้งตรงนี่ดี จำใจนะพี่น้องโอ้ ก็คือผง โอ้โหพี่น้องครับ มันอือสุกแซ่บๆ โอ้ย โอ้มีแห้งหลายพี่น้อง ฮ้อนๆสดแซ่บๆสดน้ำปลาแดกน้ำ แกงหน่อไม้แซ่บหลายพี่น้องครับ มันอู้กะ เย้ หวานดีดี อืม อ่าแซ่บหลาย อืมแซ่บให้พี่น้อง น้ำมันหวานดีดี ยอดบวบพี่น้อง แซ่บแซ่บเสียวองตรงด้วยเลย นะ โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง เอาสเต็กมาด้วยกับมันยำ อืม อืม อะไร กินน้ำปลากับพี่น้องมันแซ่บ อ่า อืม อืม ข้าวเบิกกล้องเลยพี่น้อง ปันหมักแง่ อิ่มขนาด หวังว่าพี่น้องจะกินข้าวแซ่บคือบางของท่านครับเนาะให้เจริญอาหารให้มีพลานามัยที่แข็งแรงคือกันครับพี่น้องครับให้ร่างกายแข็งแรงเมืองกามพี่น้อง แข็งแรงเพิ่มครับกินข้าวหลายๆกันพี่น้องครับแซ่บๆน้ำกันครับ มีพลังวังชาครับเหตุการณ์เหตุงานเหตุไร่เหตุนา สู่การเกษตรบ้านเฮาครับพี่น้องครับที่นี่บ้านเฮาก็ให้พี่น้องนะครับเด้อทุกคนครับนี่ความสุขนะครับเด้อแต่อย่าลืมนะครับกดแชร์กดติดตามกดถูกใจ เป็นกำลังใจ มีปฏิสัมพันธ์กับบางท่านหลายๆคนเลยเด้อครับเด้อพี่น้องครับกินนี้บ้านสวัสดีครับ